เพื่อนๆครับวันนี้จะพามาซ่อมตู้ลำโพงครับเป็นตู้เล็ก เล็กขนาดไหน ก็เล็กประมาณนี้แหละเพื่อนๆจะมีแบตเตอรี่ในตัว มีเล่น เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ เอฟ เอ็ม อะไรในตัวเนี่ย หน้าลำโพงก็เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับเพื่อนๆมองด้วยสายตานะครับเพื่อนๆ ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะเพื่อนๆนะ ขันน็อตออกแล้วเหลือสองตัวเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะเพื่อนๆนะตัวนี้อเนกประสงค์มากครับมีไมค์ลอยด้วยนะเนี่ยเพราะมันมีเสาด้วยเนี่ยนะ เดี๋ยวจะขันออกมาดูกันระบบมี input มีโอ้มี echo มีอะไรเสร็จสับในนี่เลย ขันน็อตเรียบร้อยอ่าลองมาดูนะเพื่อนๆโอ้ภาคจ่ายไฟเนี่ยเขาจะเป็น switching นะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆโบราณกว่านี้ก็จะใช้หม้อแปลง เป็นหม้อแปลง transformer เขาลดต้นทุนนะเพื่อนๆนะ ถ้าถามว่าหม้อแปลงกับ switching เนี่ยอะไรดีกว่ากันก็หม้อแปลงนั่นแหละครับดีกว่ากันควรทนทานจะทนทานกว่ากัน ลดต้นทุนการผลิต นะเพื่อนๆมาเช็คดูก่อนนะว่าเป็นอะไรไฟไม่เข้า หรือออกมาแล้วนะเพื่อนๆนะจะมาเช็คไฟนะ เบื้องต้นก็เช็คไฟสองร้อยยี่สิบก่อนสองร้อยยี่สิบจากปลั๊ก จะเข้ามาจุดนี้นะเพื่อนๆนะจ่อวัดรอไว้เลยปั๊บมิเตอร์พร้อมอ้าวไฟสองร้อยยี่สิบเข้ามาในบอร์ดแล้วนะเพื่อนๆนะไม่รู้อะไรเสียมาดูกันครับเพื่อนๆ ไฟสองร้อยยี่สิบมีแล้วนะเพื่อนๆวัดมีแล้ว แล้วก็มาวัดไฟสามร้อยนะไฟหลัก สามร้อยโวลต์นะเพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆนะ ไฟสามร้อยมีนะ แต่ทางออกไม่นะ ไม่จ่ายไม่ออกนะแต่มาซ่อมชุดนี้ดู ชุดนี้ชุด switching เนี่ย ทางกาวร้อนเนี่ยเดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะเพื่อนๆอะไรเสียนะ รู้แล้วว่า รู้แล้วว่าไฟจ่ายไม่ออกโหลดเราก็ตัดออกแล้วโหลดสายเราถอดออกแล้วนะเพื่อนๆนะ สรุปว่า ไอ ซี switching เสียนะเพื่อนๆ ไอ ซี switching ก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยเบอร์มันไม่ค่อยคุ้นนะเพื่อนๆ เป็นเบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์สามแปด ถ้าสั่งซื้อก็ สามสี่ วันได้นะลูกค้าต้องการด่วน เราจะใช้ switching ตัวใหม่นะ ไอของเดิมเนี่ยก็ไม่เกิน แอมครึ่งนะ แล้วก็จัดตัวนี้เลยนะเพื่อนๆนี่นะ จัดเลยง่ายๆเลยไม่ต้องเสียเวลาสั่งของ ราคาก็ไม่หนีกันลูกค้าต้องการด่วนจัดเลย มาต่อเพื่อนๆตัวนี้ ไอ ซี เราจะยกเลิกหานะเพราะว่าหาก็อีก สองสาม วัน หรืออาจจะหาซื้อยากอยู่นะเบอร์แปลกๆนะ ไอ ซี ตัวนี้เราก็หา อะแดปเตอร์นี่มาใส่เลยนะเพื่อนๆนะ อะแดปเตอร์มาใส่เลยตัวนี้ก็บวกก็ไปต่อแทนของเดิมนี่เพื่อนๆแล้วเจออย่างนี้จัดเลยไม่ต้องรอหา ไอ ซี เออนี่ใส่เข้าไปเขาหดใส่เข้าไป นี่นี่นี่ แล้วก็ทางนี้ ก็ใส่เข้าไปจืดเอาถ่ายทำคนเดียวนะเพื่อนๆนะเป็นแนวทางนะ ใส่เข้าไป ก็เป็นฉนวนนะก็หดเนี่ยนะเป็นฉนวน จืด ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อย ไฟแช็กลนสักหน่อยนะเพื่อนๆให้มันกระชับนะ เออไฟแช็กลนให้มัน กระชับทั้งสองฝั่งนี่นะเพื่อนๆสองฝั่งเลย ตัวนี้ก็ปลายสายตัวนี้ก็ต่อแทนของเดิมนะเพื่อนๆนะ ต่อเข้าไปเลย ทั้งสองสายเลยตัวนี้เป็นตัว เอ ซี เข้านั้นเพื่อนเดี๋ยวมาลองกันนะเพื่อนๆนะ อ่าเพื่อนๆทีนี้ เราทำไมเลือกเอา สิบสองโวลต์มาใส่เรารู้ได้ไงเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ ดูจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปก้อนขนาดหัวแม่มือนี่นะเพื่อนๆนะสามก้อนเขาต่อ อนุกรมกัน ก้อนละ สามจุดเจ็ด โวลต์ก็ รวมกันแล้วก็ได้เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะเพื่อนๆก็เลยเลือกเอาสิบสองโวลต์ทำไมเอาสิบสองโวลต์เพราะว่า ไอ้ หม้อแปลงหรือของเดิมมันไอ้อะแดปเตอร์ไอ้ เนี่ยตัวเดิมนี่ ตัวนี้ก็ก็ต้องออกสิบสองต้องให้มันเกิน แบตเตอรี่ที่เราจะไปดันนะ ก็ต้องชาร์จด้วยระบบชาร์จก็ชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วย ถ้าเท่ากันมันจะดันไม่ ไม่ได้มันจะชาร์จไม่เข้านะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองกันนะเพื่อนๆนะ ก็ตัวนี้ก็ใส่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ติดกาวอ่า นี่นี่นี่กาวนะเพื่อนๆนะ นี่บีบกาวลงไปพวกนี้ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะเพื่อนๆติดไม่ให้มันเกะกะบอร์ดที่เรายัดเข้าไปก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่าใส่เข้าไปเรียบร้อย แน่นดี เอานี้ใส่นะเพื่อนๆนะทีนี้ เรามาทดสอบกันนะเพื่อนๆ น็อตเข้าไปให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ลองดูกันนะเพื่อนๆเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ สวิตช์ลองแฟลชไดรฟ์เสียบแฟลชไดรฟ์ดู ชึบอ่าดูนะเพื่อนๆดูไปด้วยกันเลยมันจะผ่านไหม